สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกมทาย Pick a Card กัน เรามีกองไพ่อยู่สี่กองไพ่ แล้วลองมาเลือกดูนะคะว่า สิ่งที่คุณคิดอยู่ในตอนนี้ แล้ววางแผนอยู่ มันถูกต้องหรือเปล่า ไพ่กองที่หนึ่ง Eight of Cups สิ่งที่คุณคิดอยู่ สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจที่คุณคิดอยู่ในตอนนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว จงทำมันให้ดีที่สุด เท่าที่คุณวางแผนไว้ จงตั้งใจทำมันให้ดีที่สุด แล้วมันจะประสบผล และจงเชื่อมั่นในตนเอง มือของคุณ จะได้รับสิ่งที่คุณต้องการแน่นอน มาดูไพ่ไก่กัน คุณจงเดินทางไปตามแผนที่คุณคิดไว้ จงใช้จิตวิญญาณของความเป็นตัวของคุณ ไม่ว่าคนอื่นจะมองยังไง ไม่ว่าคนอื่นจะคิดอะไรกับสิ่งที่คุณทำ จงเชื่อว่าคุณทำได้ คนที่เลือกกองไพ่กองที่สอง Seven of Cups สิ่งที่คุณเลือก เป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นสิ่งที่ดีแล้ว มันจะทำให้คุณมีตัวเลือก ทำให้คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกในหลายๆสิ่งในอนาคต เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณจะต้องเลือกทำอย่างไตร่ตรอง และดีที่สุดเท่าที่คนอย่างเราจิตวิญญาณของคุณจะนำพาไป แต่จงเชื่อในตัวเองนะ เชื่อในตัวเองว่าคุณจะต้องเลือกถูกต้อง ไม่ต้องกลัว ไตร่ตรองให้ดี แล้วค่อยๆเลือก ค่อยๆทำ ค่อยๆวางแผน แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง มาดูไพ่ไก่กัน Lifting the Wheels ถ้าบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่รู้ หรือคุณไม่แน่ใจ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน พลังงานรอบตัวคุณจะเป็นคนให้คำตอบคุณ แต่คุณจะต้องมีสมาธิและมีสตินะคะ ไม่อย่างนั้นคำตอบที่ได้ มันจะไม่ถูกต้อง อีกอย่างหนึ่ง คุณยังมีความลังเลอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังเลือกที่จะทำ จงเชื่อมั่นว่าตัวคุณทำได้ ไม่ต้องกลัว คุณทำได้แน่นอน ไพ่กองที่สาม Five of Swords ให้คุณคิดให้ดีก่อนแล้วกันนะคะ จริงๆมันเป็นสองทางเลือก ทางเลือกแรกมันก็ดีอยู่ ถ้าคุณเลือก มันก็ดีสำหรับคุณอยู่ เป็นทางที่ถูกต้อง แต่ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันก็จะไม่ถูกต้อง แต่แนะนำตอนนี้นะคะ สิ่งที่อยากแนะนำตอนนี้ก็คือ อย่าเพิ่งตัดสินใจ ให้ค่อยๆคิดไปก่อน ดูสถานการณ์ตอนนี้ไปก่อน ดูคนรอบๆตัวเอง ดูสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเองไปก่อนว่า ผู้คนเหล่านั้น สิ่งแวดล้อมเหล่านั้น มันเอื้ออำนวยต่อเราหรือเปล่า สิ่งที่คุณตัดสินใจ มันยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะลงมือทำในตอนนี้ค่ะ มาดูไพ่ไกด์ดีกว่า Shadow of the world, The intelligence of the universe in the within you จงเชื่อมั่นในศรัทธาในตัวเองนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คุณมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวสูง คุณ แต่คุณก็มีจิตวิญญาณที่สูงส่งอยู่ในตัวเหมือนกัน ตอนนี้คุณรวบรวมสติ ดึงตัวเองกลับมาอยู่ในจุดที่เคลียร์ค่ะ เคลียร์จิตใจของตัวเอง เคลียร์หัวใจของตัวเอง ให้ยังไงดีล่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนว่า เหมือนเด็กอะ เข้าใจไหมคะ เหมือนเด็กก็คือ ใช้ชีวิตแบบเด็กๆ แต่ไม่ใช่นิสัยเด็กนะ ให้เป็นแบบ ความคิดของเด็กคือ คิดจะทำอะไร ก็ทำไปเลย คิดจะเด็กมีความกล้าค่ะ เด็กมีความกล้า มีความซุกซนในแบบของเขา มีความกล้าในแบบของเขาที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่อยากทำ ให้คุณใช้จิตวิญญาณของความเป็นเด็ก ให้ใช้จิตวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์ของคุณน่ะ จัดการปัญหานี้ แต่ว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เวลาที่คุณจะเริ่มต้นหรือเริ่มทำ แต่คุณเชื่อ เชื่อมั่นในตัวเองนะ ในอนาคตเนี่ย มันจะต้องมีระยะเวลาที่ดีกว่านี้ที่คุณจะทำมันได้ โอเคค่ะ จบสิ้นคำทำนาย กองไพ่กองที่สี่กองสุดท้ายนะคะ โอเค เรามาดูกันว่า สิ่งที่คิดตอนนี้มันถูกหรือเปล่านะ โอ้ The Three of Cups You got Three of Cups Three of Cups นะคะ เป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง คุณ สิ่งที่คิดอยู่มันบ่งชี้ได้ว่า สิ่งที่คิดอยู่ สิ่งที่วางแผนอยู่ จะสำเร็จแน่นอน จะไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน จะไปในทิศทางที่คุณคาดหวังอย่างแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ไกด์ดีกว่า ขอโอ้ไพ่นี้ไม่ค่อยออกเลย So keeps entering, it's time to step up อืม เขาบอกว่าให้เราออกไป ก็คือไม่ว่าคุณจะมีความกังวลอะไรในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะกำลังก้าวอะไร ก้าวผ่านสิ่งใดไป หรือว่า อืม บางคนอาจจะกำลังออกจากงานหรือเปล่า หรือกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ ให้คุณก้าวออกไป ประตูรออยู่ ก้าวออกไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว เส้นทางที่อยู่ข้างหน้าจะเป็นไปด้วยสิ่งที่ดี ที่คุณจะได้เรียนรู้ ที่คุณจะได้รู้จัก โอเคค่ะ นี่คือคำตอบของไพ่ใบที่สี่